พบกับรายการ PR3Talk นะคะที่ ดับเบิลยู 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 TV3 ลืมลืมลืมไทยอีกแล้วอะ พบกับรายการ PR3Talk นะคะที่ ดับเบิลยู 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 Thaitv3.com ค่ะ
สวัสดีครับ พี อาร์ โบเล็กค่ะ
พี อาร์ นายเผือกนะจ๊ะ
พบกับพวกเราใน
พี อาร์ ทรี Talk
รายการ พี อาร์ รูปแบบใหม่สั้นกระชับ รู้เรื่องพร้อมสาระและความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมในทุกๆวันจันทร์ค่ะ
ทางเว็บไซต์ Thaitv3.com และ fanpage CH3 วันนี้จะมีข่าวอะไรโดนๆ ไปพบกับช่วงแรกกันเลย
ช่วงจ้าจ๋าสาว พี อาร์ วันนี้โบนำคุณผู้ชมและประสบนิกรชาวไทยทุกคนมาร่วมอวยพรให้พ่อหลวงของเราทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน คณะผู้บริหารผู้จัดละครและบรรดานักแสดงได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลศิริราช ด้วยการสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม จากนั้นนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย และร่วมลงนามถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระนามัยที่แข็งแรง
พวกเราครับทางคณะทางช่องสามครับและก็ดารานักแสดงทุกคนนะครับ ก็มาถวายพระพรนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันนะครับ
ขอให้ท่านทรงหายจากพระอาการประชวรนะคะ แล้วก็ทรงพระเจริญ แล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ
มาต่อกับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตหล่อมากๆ ที่ทำเอาสาวๆกรี๊ดสลบกันทั่วห้างไปชมกันเลยค่ะ สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ Search Entertainment จัดโปรเจกต์สุดพิเศษที่จะทำให้บรรดาแฟนคลับเคลิ้มแล้วก็ฟินกับการรวมตัวของบรรดาหนุ่มหล่อระดับพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยณ ลานพารากอนในงานแถลงข่าวเปิดตัวหล่อมากๆคอนเสิร์ต งานซนคนคอนเสิร์ต โดยการรวมเอาพระเอกหล่อเท่มีเสน่ห์มายืนอยู่บนเวทีเดียวกันมากถึง สิบสอง คน ไม่ว่าจะเป็นบอยปกรณ์ เจมส์จิรายุ มาร์คปริน เกตวรินทร์ อาเล็กธีรเดช ปีเตอร์คอป สน ยุกต์ เต๋อฉันทวิทย์ และต่อธนภพ และบรรดาเดอะสตาร์ได้แก่ แกงส้มธนทัศน์ ฮั่นอิสริยะ และกั้งวรกร ซึ่งคอนเสิร์ตนี้จะจัดขึ้น สอง รอบ คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอบบ่ายสองและหนึ่งทุ่ม ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
อ่าฝากติดตามกันแล้วกันนะครับ
ใช่เรามีสองรอบไง รอบบ่ายสองนะครับ
อ่า
แล้วก็รอบหนึ่งทุ่ม ใครสะดวกรอบไหน ก็ซื้อบัตรรอบนั้น แต่ถ้าเกิดว่ารักพวกเราก็ดูสองรอบเลยครับผม
เยี่ยมมาก
มากรี๊ดกันต่อกับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างณเดชน์ คูกิมิยะ กับละครเรื่องใหม่ที่เตรียมจะลงจออย่างเรื่องลมซ่อนรัก ได้ฤกษ์ทำพิธีบวงสรวงสำหรับละครเรื่องลมซ่อนรัก โดยมีพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างณเดชน์ คูกิมิยะ ที่มารับบทพระเอกฝาแฝดประกบคู่กับสองสาวอย่างแต้วณฐพรและแพทริเซียกู๊ดพร้อมด้วยบรรดานักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง เรียกได้ว่างานนี้ช่องสามนำเสนอละครดีจัดเต็มความสนุกครบรสเพื่อคุณผู้ชมเลยทีเดียวค่ะ
และตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมละครโปรดได้ทั้ง สอง ระบบ ได้แก่ระบบอนาล็อกรับชมช่อง สาม Original ผ่านทางหนวดกุ้ง และระบบดิจิตอลช่อง สาม เอช ดี ช่อง สามสิบสาม หรือ สี่สิบสาม ตามกล่องรับสัญญาณนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และรายการอัปเดตต่างๆของช่อง สาม เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Thaitv3.com และ บี ซี มัลติมีเดีย ดอท คอม ค่ะ ช่วงต่อไปไปพบกับนายเผือกเลยค่ะ
พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายเผือกช่วงนี้ก็ใกล้กับเทศกาลฮาโลวีนคนมักจะนิยมแต่งตัวกันเป็นผีไปทั่ว แล้วดาราไทยล่ะ จะนิยมแต่งเป็นแบบไหน ไปเผือกกับผม
เทศกาลฮาโลวีนที่จะถึงนี้นะครับ ผมอยากแต่งเป็นซอมบี้ครับผม เพราะว่าเป็นผีที่ผมชื่นชอบที่สุดแล้วนะครับ ปีนี้ผมจะเป็นซอมบี้ไปกัดคนครับ คอยดูว่าผมจะได้กัดใครได้บ้าง
เออเป็นผีอะไรดี โอ้ตายยากจังเลยอ่ะไม่แต่งก็จะเป็นอยู่แล้วนะคะ จริงๆต้องพูดว่าไม่แต่งอาจจะเหมือนผีมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลฮาโลวีนจึงไม่ต้องแต่ง
ใส่โจงกระเบนเป็นกุมารทองหาจุกมามัดแล้วก็ใส่โจงกระเบนตัวเดียวผมว่ามันก็มันก็น่ารักดีทาหน้าขาวๆให้ดูเป็นเด็กสมวัยเรา ครับ
โอ้โหถ้าฮาโลวีนอย่างนี้นะครับได้เจอผีอย่างพี่สนพี่เกรซนะ ผมว่าสาวๆคงตกหลุมรักมากกว่ากลัวแน่ๆเลย ใช่ไหมครับคุณโบ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง
พี่อาจจัดไป
แฟนๆละครช่องสามไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดกับโปสเตอร์ละครสุดพิเศษที่พร้อมจะจัดส่งให้คุณผู้ชมถึงบ้านกันเลยทีเดียว
เพียงแค่คุณผู้ชมเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามทางเว็บไซต์ Thaitv3.com ก็รับไปเลยโปสเตอร์แบบนี้ และนอกจากนี้โบยังมีนวนิยายเรื่องมารีเริงระบำจำนวน ห้า เล่ม ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ fanpage CH3 และ TV3HD นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
พบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ P R three Talk สวัสดีครับ